ตอนที่สี่ เรื่องราวมาถึงตอนจบ การเดินจากไปและบททดสอบครั้งใหม่ แม้จะมีความรักแต่ธีรพัฒน์เลือกเดินจากไปโดยไม่บอกลา ทิ้งให้รัญชายังคงคิดถึง และติดต่อกันไปอีกระยะหนึ่ง จนกระทั่งธีรพัฒน์เจอรักใหม่ แต่ความรักครั้งใหม่นั้นไม่สมบูรณ์ และกลับทำให้เขาคิดถึงรัญชาอีกครั้ง ธีรพัฒน์บอกว่า ทำไมนะเราถึงคิดถึงรัญชามาตลอด เราลืมเธอไม่ได้จริงหรอ ทีคิดในใจ ก็ไม่แปลก รัญชาดีกับทีมาก ดูแลเอาใจใส่ในทุกเรื่อง ติดตรงที่เธอทำงานหนัก ดูเธอมีเรื่องในใจตลอด คงมีอะไรหลายอย่างที่รัญชาไม่บอกเราแน่ๆเลย เราก็ใจร้อนทิ้งเธอมา ฮ่า ทีได้แต่ครุ่นคิดวนไป ฉากต่อมา การให้โอกาสครั้งสุดท้ายและบทสรุปของรัก วันหนึ่งเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังขึ้น ติ๊งติง รัญชาคุณอยู่ที่ไหน ว่างไหม ผมขอคุยกับคุณได้ไหม ด้วยความห่วงใยความรัก ที่ไม่เคยหายไปจากใจรัญชา เธอจึงให้โอกาสธีรพัฒน์กลับมาอย่างเต็มหัวใจ เธอทุ่มเทให้ด้วยความรัก แต่ท้ายที่สุดธีรพัฒน์ก็ทำร้ายเธออีก เลือกกลับไปสร้างครอบครัวกับหญิงคนอื่นอีก ทั้งๆที่ใจยังคิดถึงรัญชา จนกระทั่งผ่านไปอีกราวสองปี เป็นอะไรที่ยาวนานมาก รัญชาคิดในใจ ว่าทุกอย่างน่าจะจบลงแล้วอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในช่วงดึก ซึ่งเป็นเวลานอนของรัญชา รัญชาตกใจเสียงโทรศัพท์นั้น ทีโทรมา เธอไม่กล้ารับ สักพักก็มีข้อความมาอีก เอ๊ะ หรือจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รัญชาก็ยังไม่คุย ในยุคนี้ต้องระวังตัวให้มาก รัญชาคิด ติ๊งติง เสียงแจ้งเตือนดังติดต่อกันหลายครั้ง ธีรพัฒน์นั่นเอง ทักกลับมาเพื่อขอเคลียร์ใจ ทั้งสองคุยกันปรับความเข้าใจ ถามสารทุกข์สุขดิบ ต่างคนต่างเปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในช่วงที่ไม่ได้ติดต่อกัน ครั้งนี้เป็นการเปิดใจกันอย่างเต็มที่ เพราะทั้งสองได้บทเรียนที่ผ่านมาแล้ว ต่างคนต่างเสียใจที่ไม่เคยเปิดใจคุยกัน ได้แต่เงียบหายกันไปบ่อยครั้ง ในระหว่างที่หายก็มีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่ถึงอย่างไรนั้น ทั้งสองก็ยังคงคิดถึงกันเสมอ และแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายเรื่องราวของความรักของทั้งสองคน ตัดสินใจอยู่ร่วมกัน รัญชากับธีรพัฒน์หัวใจแข็งแกร่งขึ้น ทั้งสองคนตัดสินใจอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแบบเรียบง่าย บทสุดท้ายก่อนจบ ธีรพัฒน์ รัญชา ผมไม่อยากเสียคุณไปอีก รัญชา ครั้งนี้ ฉันให้คุณเต็มหัวใจแล้วค่ะ ความรักหรือโชคชะตากำหนดที่ทำให้ทั้งสองผ่านบททดสอบหลายต่อหลายครั้งมาก มันทำให้ทั้งคู่เติบโต และแข็งแรงพอที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ละครจบแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดละครเรื่องต่อไปนะ